เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้เราจะมาเคาะจ่ายส่วนต่างประกันรายได้ข้าว เงินเข้าบัญชีชาวนา 22 พฤศจิกายนนี้ พาณิชย์เคาะจ่ายส่วนต่างประกันรายได้ข้าว เงินเข้าบัญชีชาวนา 22 พฤศจิกายนนี้นะคะ รวมถึงเงินช่วยเหลือไร่ละ 1,000 บาทพร้อมเดินหน้า มาตรการคู่ขนานดันราคาข้าวช่วงผลผลิตออกสู่ตลาดมาก ทั้งเก็บข้าวในยุ้งฉาง ช่วยดอกเบี้ยสหกรณ์โรงสีเพื่อซื้อข้าวนะคะ และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเล่าข่าวเช้านี้ เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะล่าสุดนายวัฒนศักดิ์เสือเอี่ยมอธิบดีกรมการค้าภายใน ได้แจ้งว่ากรมได้กำหนดประชุมคณะอนุกรรมการกำกับดูแล และกำหนดเกณฑ์กลางอ้างอิงโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว เพื่อพิจารณาราคาเกณฑ์กลางอ้างอิง และการชดเชยส่วนต่าง ราคาตามโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปี 65/66 นะคะ หลังจากที่คณะรัฐมนตรี หรือครม.เมื่อวันที่ 15 พฤศจิกายนได้อนุมัติ ให้เดินหน้าโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีที่ 4 นะคะ โดยกำหนดราคาส่วนต่างที่จะต้องจ่ายชดเชยให้กับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวย้อนหลังไปจนถึงวันที่ 15 ตุลาคม ซึ่งเป็นงวดแรก และพิจารณาถัดไปที่จะจ่ายทุก 7 วัน รวม 33 งวดจนจบโครงการสำหรับประกันรายได้ข้าว 5 ชนิดนะคะกำหนดราคาประกันรายได้ และจำนวนสิทธิ์ดังนี้ข้าวเปลือกหอมมะลิตันละ 15,000 บาท รายละไม่เกิน 14 ตัน ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ตันละ 14,000 บาท รายละไม่เกิน 16 ตัน ข้าวเปลือกปทุมธานีตันละ 11,000 บาท รายละไม่เกิน 25 ตัน ข้าวเปลือกเจ้าตันละ 10,000 บาท รายละไม่เกิน 30 ตัน และข้าวเปลือกเหนียวตันละ 12,000 บาท รายละไม่เกิน 16 ตัน กรมยังได้เตรียมการเพื่อเดินหน้ามาตรการคู่ขนานที่จะช่วยดึงราคาข้าวเปลือกในช่วงที่ผลผลิตออกสู่ตลาดมากนะคะ โดยมี 3 มาตรการได้แก่ 1. มาตรการชะลอขายโดยให้เกษตรกรเก็บเกี่ยวและจัดเก็บไว้ในยุ้งฉาง เป้าหมายอยู่ที่ 2.5 ล้านตันนะคะ โดยรัฐบาลช่วยค่าฝากเก็บ 1,500 บาทต่อตัน 2 มาตรการเพิ่มประสิทธิภาพการรวบรวมของสหกรณ์โดยช่วยดอกเบี้ยร้อยละ 3 ไม่เกิน 12 เดือน และ 3 มาตรการเพิ่มสภาพคล่อง โดยให้ผู้ประกอบการค้าข้าว รับซื้อข้าวเปลือกและเก็บสต็อกเป็นระยะเวลา 2-6 เดือน ซึ่งรัฐจะจ่ายดอกเบี้ยร้อยละ 3 นะคะ ส่วนโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าว หรือไร่ละ 1,000 บาทนะคะกำหนดไม่เกิน 20 ไร่ หรือ ไม่เกิน 20,000 บาทคาดการณ์ว่าจะจ่ายเงินส่วนต่างโครงการประกันรายได้ และไร่ละ 1,000 บาทธกส.จะเริ่มจ่ายตั้งแต่วันที่ 22 พฤศจิกายนเป็นต้นไปนะคะ จึงขอให้พี่น้องเกษตรกรตรวจสอบชื่อบัญชีธกส.ให้ตรงกับชื่อที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกร โดยสามารถตรวจสอบรายละเอียดได้ที่ธกส.หรือสำนักงานพาณิชย์จังหวัดในพื้นที่นะคะมาแล้วนะคะข้อจ่ายส่วนต่างประกันรายได้ข้าวเงินเข้าบัญชีชาวนา 22 พฤศจิกายนนี้